ช่วงที่ 2 ของรายการครับ วันนี้เราจะบอกว่ามีช่วงของ New STar ดาวดวงใหม่ของวงการบันเทิงนั่นเองนะครับ วันนี้เรามาพบกับน้องที่มีความอร่อยอร่อยสีเหลืองนะ มาพร้อมกับฟองด้วยเขามีชื่อว่าฟองเบียร์ครับ คุณสัสิธรสติใหม่ มีตำแหน่งมาด้วยนะ Miss Landscape Star 2024 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เจ
โอ้โห
สวัสดีค่ะคุณคากิโนะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยพร้อมมง
ค่ะ
สวยมีมง สวยมงลง
ใช่
อ่ะวันนี้อยากให้เล่าเรื่องราวที่มาที่ไปหนึ่งเข้าสู่วงการบันเทิงได้อย่างไร เริ่มต้นจากอะไรก่อนเลย
โอ้โห วิธีการเข้าสู่วงการบันเทิงของเรานี่เรียกว่ายาวมากนะแต่เอากระชับกระชับนะ
ยาวไหม อ่า กระชับกระชับอ่าละ
อ่าเริ่มต้นที่ทำงานอะไรก่อนเลย
<laughs> กระชับกระชับค่ะ เราทำงานบริษัทค่ะเหมือนทุกๆคนนี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
ทำบริษัทญี่ปุ่นค่ะแล้วก็ซื้อมาขายไปเนาะค่ะขายของเข้าโรงงานตำแหน่งก็
อือหือ
Sales and Marketing ค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ แต่หลังจากที่ทำมาได้สักพักหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะ
บริษัทมีงานเลี้ยง
มียาเลี้ยงอ่ะ
โอ้ผู้บริหารมองว่าไอเด็กคนนี้พูดภาษาอังกฤษได้
อ่ามี potential อ่ะแล้วไงต่อ
อ่า ใช่ดู grooming น่าจะดีเธอเป็นพิธีกรบริษัทแล้วกัน
อ่า ยัดเยียด insert ให้เลย
แล้ว
insert ค่ะเป็น
เออ
job เสริมที่ไม่มีเงินเพิ่ม
อื มอ่ะ
และนี่คือก็คือน้อมรับและทำได้เลยทันที
ชอบ
ใช่
ไม่เคยทำแล้วทำได้เลยเก่งนะอ๋อ
เคยหัวหน้าสั่งมาแล้วปฏิเสธไม่ได้มะ
เออ
อ่าเพราะเงินใช่ไหมมันนี่
เออ
ใช่ไม่ใช่สิ
<laughs> เราเคยคงอยากอยู่เลยทำได้อ่ะแล้วพอเวลาลองทำรู้สึกยังไงคะ
อ่า ชอบค่ะ
ชอบด้วย
อืมแต่ขึ้นเวทีแรกๆนี่สั่นนะ
แล้วไงต่อ สั่นนะเข้าใจได้เข้าใจได้
ใช่ต้องพูดอังกฤษด้วยอ่ะ
เออพิธีกรสอง
อ๋ออุ้ย
ค่ะ
ภาษานะ
อย่าว่าแต่หนูสั่นเลยคนนี้คนครั้งแรกก็สั่นสั่นดิ๊ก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 หางดิ๊ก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 
แรง กัดตลอดเลยนะ
เริ่มแล้วหนึ่ง
อื ม
อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ่ะพอเราได้เริ่มเข้าเป็นพิธีกรบริษัทนะคะ
ค่ะ
หนึ่งงานทำดีอ่ะก็เลยได้
อ่ะ
อ่ะ
งานสองงานสาม้
โอ
โอ
คุ้มเลยเริ่ม้มาเรื่อยๆอ่ะ
อ่า ใช่แล้ว
แล้วไปต่องานไหนต่อ
อ่ะ
อืม
อ่า
จากนั้นเราก็อ่ะถ่ายรูปตัวเองโพสต์ลง
อ่ะ
อ่า
Facebook
โซเชียลอ่ะ
ใช่แล้วหลังจากนั้นเพื่อนเราเห็น
เออ
อ่ะ
อ้าวเธอเป็นพิธีกรได้นี่
อ่า
เราจะแต่งงาน
เออ
โอ้โหนี่โอกาสคนเลยนะ
อุ้ยมาแล้วโอ่กาส
ใช
ก็เลยไปเป็นพิธีกรอย่าบอกนะว่าแต่งงานก็ไปโอ้โหอ่ะ
ถูกต้องพิธีกรงานแต่งให้เพื่อน
เออ
อ่ะครับอ่ะ
ค่ะ อ่ะต่อจากนั้นก็ถ่ายรูปงานนั่นแหละโพสต์ลงโซเชียล
แล้ว เออ
แล้วก็
ก็มีคนติดต่อเข้ามาจริง
โอ้โห
อ่า กลายเป็นเข้าสู่มืออาชีพอ่
เออโอ้โ
ๆใช่
า
จ้างเราจริงๆค่ะเราก็เลยได้เริ่มเข้าสู่วงการพิธีกรในการเป็นพิธีกรงานแต่งงานก่อนเลย
ห อ่ะ
อื
โอ้โห
ค่ะ
ม
คนเรานี่โอกาสอยู่ในมือถือเลยนะแค่ลงรูปใครจะไปคิดว่าทุกวันนี้จะเข้ามาเป็นอาชีพโดยตรงนะนี่เขาแบบ
เออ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 
born to be จริงๆแล้ว
ใช่
อ่า
ยังไงต่อครับเส้นทางวงการบันเทิงยังไงต่อครับ
ใช่ค่ะ อ่ะยังไม่หมด
แล้วก็
ยังไม่หมด
อ่ะ
ต้องไปต่องาน
จากนั้นค่ะเราอยู่ในวงการของอุตสาหกรรมด้วยใช่ไหมคะบริษัทญี่ปุ่นเนาะ
อ๋ออ่ะ
ค่ะก็ได้ก้าวเข้ามาในวงการของคณะกรรมการเป็นหนึ่งในกรรมการสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยด้วยค่ะ
โอ้
เกี่ยวกับยานยนต์ด้วยโอ้
ยเรียกว่าโปรไฟล์
อืม
อ่ะทำเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับสมาคมนี้
นางแน่น
สมาคมนี้ก็ผลักดันค่ะรณรงค์นะให้คนค่ะเข้ามาสนใจแล้วก็ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าไทยมากขึ้น
อือหือ อืม อ๋
สนับสนุน
อืม
อ
พลังงานสะอาดของไทยเราค่ะ
คนนี้นี่เองทำให้รถเยอะขึ้นแต่ว่าประหยัดพลังงานเยอะ คนนี้เราเจอตัวแล้วเออเอาแบบนี้โอ้
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมโอ ย
ไหนอะไรหนู
อ่า ใช่ใช่
เออลงภาษา
อย่าบอกนะ
ใช่
ธุรกิจด้วยนะคะ
หนึ่งในนั้น
ตัวหนูอยู่ทางขวาเห็นไหม
ได้ไงสี
อ๋อโอ้โหสวยมากๆเลยดูสง่าดู
สีน้ำเงินชุดดูผอมๆ
grooming ดูเป็นแบบ business อีกอย่างหนึ่งเลยอ่ะ
อ่าประธานธุรกิจก็ลงมา
ใช่ค่ะ
หลังจากตัวยานยนต์แล้วไปเส้นทางยังไงต่อครับชีวิตหนู
แล้ว
ค่ะหลังจากนั้นค่ะหนูก็เริ่มได้เข้าสู่วงการพิธีกรงานอีเวนต์มากขึ้น
อ่า
อ่า
มีคนติดต่อเข้ามาค่ะให้ได้ทำพิธีกรงานอีเวนต์
ครับ
อ่า
ต่างๆงานแฟร์ค่ะงานประกาศรางวัลค่ะรวมถึงงานประกวด
อ่า
Miss Landscape of the World ด้วย
อ่า
โอ้โหเวทีนี้คุ้นๆอ่ะอ๋อรอบ
เราเป็นพิธีกรงานแถลงข่าวนะ อ่า
อ่า
press conference อ่ะ
อ่า
ใช่รอบ press conference ค่ะ
อ่าครับ
และหลังจากนั้นรู้สึกเฮ้ยทำไมเราเห็นนางงามที่รุ่นพี่อะนะคะที่เข้ามาในงานเขาดูสวยดูดีจัง
อ่ะ
เอออยากเป็นนางงามละ
เลย เออ
อย่าบอกนะ พระเจ้าจะลิขิตให้คนคนนี้ทำ everything 7 jingle bell ไม่ได้นะแต่เธอทำได้หมดเลยอย่างเงี้ยเหรอโยนให้ก็ทำได้หมดเลยอย่างเงี้ยเหรอเออ
ใช่ หนูก็เลยขอเขาเข้ามาค่ะว่าอยากจะลองเข้ามาลงประกวดเองบ้าง
ขอใครที่ขอใครขอตัวขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
อ่ะ
อ๋อเข้าใจละ
ขอผู้จัดขอผู้จัด
อ่ะ เอาผู้จัดเอาผู้จัด
อ่
ค่ะว่า
อ่า
า
เราอยากจะลองลงประกวดสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะจะได้ไหม
อ่า
อ่า แล้วพอลงเสร็จปุ๊บ
อายุเกือบเกินอ่ะ
อายุเกินแต่ยังได้อยู่ยังเบียดได้อยู่
พอดีเวทีเขารับถึง35 ก็เลย
อ่า
อ่า
ได้รอดรอดรอด
เข้าใจได้ แล้วก็ประกวดแล้วได้เป็นตำแหน่งมาด้วย
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะนี่ตำแหน่งเขาชื่อว่าอะไรนะคะ
Mid Landscape Star 2024 ค่ะ
ก็เป็นดาวดวงใหม่คือเส้นทางเขาจริงๆเหมาะกับตำแหน่งนี้แล้วนะอ่ะเราก็ยังไงต่อหลังจากนั้นก็คือได้เข้าสู่วงการแบบเต็มตัวเลยมาเป็นนางงามมีมงด้วยได้ทำอะไรเกี่ยวกับ
อืม ใช่ค่ะ
CSR ทางด้านสังคมบ้างอย่างนี้ดีกว่าได้ทำอะไรเกี่ยวกับงานทางด้านภาพลักษณ์ของตัวเองหรือภาพลักษณ์ขององค์กรบ้างไปช่วยงานอะไรมาแล้วบ้าง
เอาโห ตอนนี้เราก็ได้มีไปช่วยงานของการถ่ายภาพสวยๆนะคะโปรโมทวัฒนธรรมไทยค่ะ
อ่า ครับ
ให้กับงานกาชาดค่ะ
อ่าฮะ
นี่ไม่ใช่แค่ในส่วนของ Miss Landscape Star นะคะ ในอีกส่วนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นกรรมการของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยอยู่
อ๋อ
เอา
เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์พลังงานด้วย
โอ้
ค่ะ
หลายอย่างเนาะอ๋อ
ค่ะก็ด้วยตำแหน่งนี้ค่ะแล้วก็พ่วงกับตำแหน่งกรรมการของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยค่ะ
หลายอย่าง
ครับ
แล้วก็ได้ทำกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยว
อือฮึ
เออ
กับการอนุรักษ์พลังงานค่ะอย่างเช่นการโปรโมทให้คนหันมารักโลกรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นผ่านการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า
อ่
เออ
จัดอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเป็นอีเวนท์ที่
า อือฮึ
cooperate กันระหว่างสมาคมค่ะกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย
อือฮึครับ
ค่ะในการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าค่ะในการแรลลี่ข้าม
อืม โอ
อืม
จังหวัด
้ดีเลยงานนี้จะเริ่มเกิดขึ้นเมื่อไหร่เอ่ยแรลลี่ประมาณ
ค่ะ อีกประมาณ 2อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์แล้วโอ้
โอ้
ค่ะ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนอะแล้วตอนนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลยอยากจะเชิญชวนมาร่วมงานนี้ต้องทำยังไงบ้างครับติดต่อทางช่องทางใดบ้างเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ก็ติดต่อผ่านทาง Facebook Page ของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยได้เลยค่ะ
อา
หรือจะติดต่อผ่านทางเพจของ Mid Landscape of the World Thailand ก็ได้ค่ะ
อ่า
นอกจากนี้จะบอกว่าตัวฟองเบียร์เนี่ยเข้าสู่วงการเต็มตัวแล้วตอนนี้อยากจะทำอะไรมองวงการบันเทิงเป็นอย่างไรอยากจะเข้ามาทำอะไรแบบในวงการบันเทิงจริงจังไหม
เธอ
ยังไง
นอกจากนางจะเป็นนางงามแล้วนางจะเล่นละครด้วยนะ
เล่นละครด้วยอีก
ชงมาตรงจุดเลย
เออ
ครบมากเลยอ่ะยังไงต่อคะ
ค่ะพี่เฟดอย
นี่
เราก็ได้
อะไรเขาเรียกว่านะนางทุกอย่างอะไรนะเป็นพิธีกร
พิธีกร
Wedding Fair อ่าแล้วก็
อ่า
อีเวนต์
เป็นพิธีกรของเน็ตไอดอลเมื่อกี้ด้วยของแม่อำโอ้
นางงาม เอาไปไม่ด้วยโอ้โหครบเลยพิธีกรใหญ่ๆทั้งเลยนะเนี่ย
ใช่ ใช่แล้วก็ยัง
อุ้ยต้องฝากเนื้อฝากตัวแล้วแหละตอนนี้อ๋อ
เออ ยังเล่นละครด้วยกับค่ายดังเลยค่ายใหญ่อ่ะ
ใครมาผมอ๋อ อันนี้จะมีผลงานละครเรื่องอะไรเอ่ยในอนาคต
ผลงานละครที่เพิ่งผ่านมาก่อนได้ไหม
ได้เรื่องอะไรบ้าง
เออ
ที่เพิ่งผ่านมาค่ะคือบุพเพนาคราช2ค่ะกับค่ายมหามงคล
มงคล
คน
ฟิ
ฟิล์มอ๋อ
ฟิล์ม
ล์ม
เรื่องกับเจสิตางนั่นเองครับ
อวยละ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องต่อไปล่ะครับ
ก็เรื่องต่อไปค่ะกำลังกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอจากทางผู้จัดอยู่
อ๋อรออยู่
<laughs> รออยู่นะคะ
อ่
อ่า
รอบทอยู่
า
ก็ฝากติดตามน้องได้เลยนะว่าเพราะว่ามีผลงานตั้งแต่ตัวพิธีกรใครอยากจะจ้างได้จ้างนะเขาบอกว่า
ค่ะ
เออ
จ้างแต่ขอมีตัวเงินเท่านั้นนะ
เออ
งานตบไหล่ไม่เอานะ
งานรางวัลก็ไม่ใช่เบาๆนะจ๊ะงานรางวัลเธอก็ไปนี่เลยรวมมิชิตดาวดีไอดอล
อ่ะ อ๋องานรางวัลด้วยโอ้งานเยอะมากๆเลยนะครับ
อ่าแล้วก็ยัง งานอะไรนะงานเอเชียอะไรที่เธอไปอ่ะเอออีกงานรางวัลเพียบเลยนะที่นางไปเป็นพิธีกรอ่ะโอ้
อ่า โอเค งานรางวัลอะไรพี่เลยก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามน้องฟองเบียร์ ไปจ้างได้ที่ไหนติดตามช่องทางไหนเนี่ยฝากนิดนึง
อ่าฝากเลยจ้ะ
ติดตามฟองเบียร์ได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยค่ะช่องทางที่1 Facebook ฟองเบียร์
ครับ
CIA ค่ะช่องทางที่2 Instagram ฟอง _beer _CIA ค่ะแต่ท้ายที่สุดก่อนที่จะจากกันไปอยากจะฝากคำคมเล็กๆไว้ให้กับทุกๆคน
ยังไงเอ่ย โอ้โหมีคำคมด้วย
อ่
ด้วยค่ะ
ฝากเลยค่ะ
า
ว่า เส้นทางความสำเร็จของเราทุกคนนะมันไม่เหมือนกันค่ะ ให้พยายามที่จะมองหาตัวตนของคุณให้เจอหลังจากนั้น delegate ทรัพยากรทั้งหมดที่มีไปด้วยกันกับมันแล้วคุณจะไปรุ่งและพุ่งแรงในที่สุดค่ะ
โอ้
โอ
และนี่ก็คือฟ้องเบียร์ศศิธรสติใหม่ครับ Miss Landscape Stars 2024 ครับขอบคุณมากๆเลยวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ครับ น่า
ขอบคุณค่
ค่ะ
รักมากๆเลยครับ
ะ
พักอีกสักครู่เดียวมาพบกับช่วงต่อไปของรายการรับรองว่าได้รู้เกี่ยวกับกูรูนางงามแน่นอนพักแป๊บเดียวครับ
โอเคค่ะ